Hello everyone ค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ วันนี้นะคะก็ตื่นสายมากแล้วต้องมาเรียน art นะคะ ศิลปะตอน 10 โมง แล้วตอนนี้9โมง58แล้วนะคะเหลืออีก2นาทีก็ 10 โมงแล้วค่ะ ทุกคนก็ต้องรีบจอยคอมพิวเตอร์ใน Google Meet นะคะ ก็เจอกันค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีเซต art มาให้นะคะ 3 แฟ้มเลยค่ะ ก็คือว่าเราก็จะเรียน3 week เลยนะคะ ทุกๆ week เลย ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าเรียนเลยค่ะ
จะทำกิจกรรมวันนี้มันเป็นเรื่องศิลปะและอารมณ์
เราจะได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างลอง
เพื่อนๆคะสำหรับอิเล็กโทนนะคะหนูจะลงเพลงใหม่วันนี้นะคะ เอ้ย อาทิตย์นี้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ หนูก็เรียนอิเล็กโทนต่อถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ก็ซ้อมจนถึงตอนนี้เลยนะคะ10เที่ยง23แล้วนะคะ ก็ตอนยังนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเพราะว่าตื่นสายแล้วก็มาเรียน 10 โมงเลยนะคะ ก็เรียนอิเล็กโทนต่อเลย แล้วเราก็จะกินข้าวเช้าพร้อมกับข้าวเที่ยงตอนเที่ยง 23เอ้ย24 แล้วนะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ แล้วก็เพิ่งซื้อไอติมมาใหม่มาจากร้านมอโต้ด้วยค่ะ ทุกคนก็อาจจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมซื้อร้านมอเตอร์บ่อยมากใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าชอบมากเลยค่ะ แล้วถ้าใครสงสัยว่าอะไรคือมอโต้ก็ไปดูตรงที่ตัว i ได้เลยนะคะ ง่ายๆ basic นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีอีกนะคะ ก็เป็นโจ๊กนะคะ นี่จะให้ดู นี่นะคะก็จะมีโจ๊กนะคะ โจ๊กใส่ปูอัดด้วยนะคะ แล้วก็มีปาตั้งโกค่ะ ตักตามที่เราอยากกินนะคะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จทานโจ๊กแล้วค่ะหมดเกลี้ยงเลย ตอนนี้นะคะหนูก็จะมาดื่มนมแล้วก็ review ไอติมมอโต้นั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้ก็มาดูตัวไอได้นะคะ จะมีรสใหม่นะคะ เราจะซื้อรสใหม่ให้ทุกคนดูเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเบื่อนะคะรสแรกเลยนะคะก็คือ strawberry and cream นะคะ ต่อไปก็คือ mango ออกร่อง ต่อไปก็จะเป็น rambutan sherbet แล้วอันนี้ก็คือช็อกโกแลต หนูจะมาชิมช็อกโกแลตก่อนนะคะ ว่าเนื้อจะเนียนไหมคะ อย่างนี้เลยค่ะ จะมีตรงกลางด้วยนะคะ มีคนแอบกินก็คือคุณพ่อนั่นเองค่ะ อร่อยมาก มัน dark chocolate จริงๆอะค่ะทุกคน dark premium chocolate gelato เลยค่ะทุกคน แบบว่ามันเย็นมากแล้วสตรอเบอรี่มันแบบเย็นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเมล็ดสตรอเบอรี่ด้วยอร่อยมากเลยค่ะใช่ค่ะ มันจะเขียนว่า once a year นะคะ ก็อร่อยนะคะ แต่ว่า มันหนูว่าอีกยี่ห้อหนึ่งน่าจะอร่อยกว่านี้นิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Rambutan Sherbet อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อมันอร่อยแต่ว่าหนูว่ากินกับไอติมมันยังไม่ค่อยเข้าทางหนูนะคะ สรุปนะคะ วันนี้ที่อร่อยที่สุดก็คือสองนี้เลยค่ะ Strawberry and cream กับช็อกโกแลต Iris เดี๋ยวต่อไปนะคะจะทำอะไรก็ไปตามดูเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้หนูขอไปเก็บไอติมในตู้เย็นก่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาเรียน science นั่นเองค่ะ ไม่ได้เรียน science หรอกค่ะ เป็น experiment นั่นเองค่ะ นี่จะเกี่ยวกับเรื่องวงจรไฟฟ้า เขามีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะคะ รับสมัคร 100 คนคนแรกค่ะ ก็จะได้ฟรีมาอย่างนี้เลยค่ะ เป็นของ EGAT Energy Community ห้องแบ่งปันความรู้ด้านพลังงานนั่นเองค่ะ ไฟฟ้าจะมี Series Circuit แล้วก็มี Parallel Circuit ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งค่ะ แต่ว่าระหว่างรอถึงบ่ายสามนะคะ หนูกับคุณพ่อนะคะ ก็จะมาเรียนพิเศษเลขนั่นเองค่ะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
หมดเวลาแล้วลูก เดี๋ยวไปเรียนวิชาอื่นก่อนนะ
พลังงานไฟฟ้านวัตกรรมและก็เทคโนโลยีค่ะให้กับทุกๆคนยังไงก็ครูนะคะสามารถนำสื่อ
นะคะเขาก็ เริ่มแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ Energy Play Day วันนี้นะคะ ครูบุ๊กจาก Scientia จะพาเด็กๆมาเรียนรู้และทำการทดลองนะคะ เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้ากันค่ะที่เด็กๆเนี่ยไฟฟ้าไปใช้ไฟฟ้าเนี่ย
เอาอันหนึ่งออกนะคะ
นะคะเด็กๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าการต่อวงจรแบบอนุกรมจะให้ความสว่างของหลอดไฟเนี่ยน้อยกว่าการต่อวงจรแบบขนานนะคะ
อันอื่นก็ยังจะติดค่ะ แล้วก็แต่ว่าอันนี้อนุกรมค่ะ นี่ ถ้าเอา อันหนึ่งออกนะคะ
เนื่องจากว่าการต่อวง
อีกอันหนึ่งก็จะไม่ติดค่ะ ตอนนี้นะคะหนูมาซ้อมร้องเพลงค่ะจากเมื่อกี้นะคะ ที่ทำวิทยาศาสตร์ไปก็มาซ้อมร้องเพลงนั่นเองค่ะ นี่กำลัง warm up อยู่เลย งั้นเดี๋ยวหนูขอร้องเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นค่ะ ค่ะทุกคนเราก็เรียนร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบัวลอยกัน คุณพ่อเตรียมแป้งเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่า เอ้ยทำบัวลอยยังไงนะคะ แบบทำเองด้วยนะ ก็ไปดูคลิปในตัวไอได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะล้างมือก่อนเพื่อที่ทำบัวลอยนะคะ บัวลอยต้องมีการปั้นนะคะ เราต้องรักษาความอนามัยไว้ก่อน จะมีสี
ฟักทอง
เหลืองนะคะ แล้วก็มีสีฟ้าค่ะ
ทำจากฟักทอง
สีเหลืองนะคะทำมาจากฟักทองค่ะ แล้วก็สีฟ้านะคะทำมาจากอัญชันค่ะ เป็นเวลา 5 โมงเย็น 15 นาทีนะคะ เหมือนเราอยู่กับ YouTube ทั้งวันเลยนะคะ นี่นะคะก็กินบัวลอยแล้วนะคะ นี่มะพร้าวอ่อนอร่อยมากเนื้อนุ่มป้าอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมอื่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้แบตจะหมดค่ะ ขอไปชาร์จแบตแป๊บนึง หลังที่ชาร์จแบตนะคะ ก็เรียนแล้วก็ทำการบ้านให้เสร็จหมดนะคะ แล้วก็ลืมถ่ายค่ะ แบบว่าเสียดายมากนะคะ ก็เดี๋ยวข้างหน้านะคะ หนูแก้ตัวใหม่เป็น full time นะคะ แล้วพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ขอโทษจริง ๆนะคะ แล้วก็ตอนไปนะคะ หนูก็จะไปเราจะไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนนะคะ ก็ฝันดีนะคะทุกคนแล้ววันหลังนะคะ หนูจะสัญญาทุกคนเลยนะคะ ว่าหนูจะทำ one day with me อีกค่ะ และจะปรับปรุงดีขึ้นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ